เดี๋ยวผมพามาดูอีกชุดหนึ่งนะครับ โปรยาวยันสงกรานต์นะครับ ปีใหม่ไม่ทันแน่นอนนะครับ วันนี้ทั้งหมดคือขายหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมแถม rack ให้อีกหนึ่งตัวนะครับ มาดูก่อนว่าจะได้อะไรนะครับผม ก็จะได้ สิบสอง นิ้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลย สองใบนะครับ ตัวนี้เป็นทรง อาร์ ซี เอฟ นะครับผม ตัวนี้ทรง อาร์ ซี เอฟ นะครับ แล้วก็ตู้เบส บี วี นะครับ ตัวนี้นุ่มแน่นนะครับ อีกสองใบนะครับ กูฟิลเตอร์ให้หมดเลยนะครับผมกันฝุ่นเรียบร้อยนะครับ หน้าตะแกรงเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้ว power max พันตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้พลังไฟออกไปพันคูณพันวัตต์นะครับผม แล้วก็จะมีฟรี cross บลูทูธได้นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เราใช้ cross ในตัวนะครับผม หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ยังไงแคปหน้าจอ ทักมาได้เลยนะครับ แถม rack ให้อีกหนึ่งตัวนะครับผม อย่าลืมนะครับผม ขอบคุณครับ นี่คือพี่พจน์นะครับวันนี้เราบุกภาคอีสานนะครับศรีสะเกษนะครับผมอำเภอกันทรลักษณ์นะครับชุดนี้หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาท เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า จะถูกใจแค่ไหนนะครับ กับตัวกลุ่มฟิลเตอร์นะครับ ตัวใหม่นะครับ ราคาย่อมเยานะครับแถม rack ให้ด้วยนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับทุกคนนะครับ ผมตองไข่สะเทือนนะครับ วันนี้บุกที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอกันทรลักษณ์เดี๋ยวดูนะครับว่าเมทัลชีทที่นี่จะลั่นแค่ไหน เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผมเดี๋ยวไปฟังกันเลย ติดตั้งกันเสร็จนะครับ ชุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ เสียงกลางผมให้เน็กเวิร์กเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นงาน ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ กับตะแกรงหน้าผมกูพินเตอร์ทั้งเสียงกลางทั้งเสียงเบสให้นะครับ ลูกค้าผมบอกเลยว่าชุดนี้คุ้มมากๆนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ ได้แบบไหนนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็น Speakon นะครับ แบบนี้เลยนะครับผม ผมแถม rack ตัวนี้ให้เลยนะครับ ลูกค้ายันเมษานะครับ ใครเร็วใครได้แคปหน้าจอมานะครับ วันนี้ พี่เขาได้ตัวกูปรินเตอร์ตัวใหม่เลยนะครับ <laughs> เสียงถูกใจนะครับพี่รูปลักษณ์โอเคนะ โอเค ขอบคุณครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
抖音。